โอเคครับผมก่อนเปิดคลิปนะครับผมมาเปิดกล่องแล้วโอ้โหกล่องโคตรโหดมาเดี๋ยวอลเวนกดรัวๆนะครับผมกล่องตรงนี้ปึ๊ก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 รัวฮะมาดูอะไรได้เสร็จอะไรกันบ้าง อื เอาเรื่องนะครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับพี่ก๊อตนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมารีวิววอซีเคนหมวยเซิร์ฟดีเซิร์ฟเดิมของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอัปเดตเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้แม่งโคตรเดือดนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็มาดูในส่วนโปรโมชั่นนะครับผมนี่จะเป็นเซตกัญชาแล้วก็เซต โอ อี นะครับผมแล้วก็เซต ฟ้า วี เอส นะครับผมแล้วก็เซตพันนะครับผมตัวละครก็กันมีดเจ็ดสิบโดดห้าสิบนะครับผมก็จะปรับกากลงก็ตามนี้นะตามโปรโมชั่นใหม่นะครับผมแล้วก็มาดูกันที่ของฟาร์มนะครับผมอยู่ map ฟาร์ม พี วี พี นั่นเองนะครับผมก็จะมีซอง damage สี่สิบ เก้าจุดศูนย์ แปดจุดแปด แปดจุดเจ็ด นะครับผมนี่นะครับก็ดูตามนี้นะครับผมส่วน map ฟาร์มพรีเมียมนะครับผมฟาร์ม no drop ยิงกันตายของไม่ตกนะครับผมก็ต้องเก็บชิ้นส่วนนะครับผมเพื่อมา craft อะไรพวกนี้นะครับผมกดตัว J เพื่อ craft นะครับผมแล้วก็มาดูกันต่อที่ การตกปลานะครับผมก็นี่น่าจะเพิ่ม กาชาเพิ่มอะไรมือผีอะไรพวกนี้มานะครับผมมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์นะครับผม ดูดเร็วร้อยคิดดูดิเฮียดูดปึ๊ดหมดกองอ่ะนี่ก็จะเป็นกาชาใหม่นะครับผมก็มีเก้าสี่นะครับผมสิบเซตนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นกล่องแรใหม่นะครับผมระบบกล่องใหม่นะสามารถกดปึ๊บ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 ได้เลยเหมือนต้นคลิปนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น map ใหม่นะครับผมก็จะเพิ่มมาด้วยกันสอง map นะครับผมก็จะมี map โซนใหม่แล้วก็ มี map ที่ตัวละครจะไม่มีความสามารถนะครับผมลงไปคือเป็นตัวกากเป็นตัวเอลโลนเลยนะครับผมมาอันนี้ก็จะเป็นของตามยิวมานะครับผม ก็จะได้ถึกสิบรีสิบดูดยี่สิบเก่งถึงสิ้นเดือนนะครับผมแล้วก็ได้รับกัญชาสอง อี เอ นะครับผมยิวมาวันที่ห้านะครับทุกคนนะทุกคนก็ใครดูคลิปนี้ก็ วันที่ห้านะครับมาเล่นกันด้วยนะครับสามทุ่มนะครับผมโอเคครับส่วนกาชานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเมื่อกี้ผมลอง test หนึ่งร้อยลูกนะครับก็ได้ตัว เก้าสิบสี่มาเซตหนึ่งเนาะหนึ่งร้อยลูกก็สามารถติดต่อซื้อทางเพจหรือพ่อค้านะครับลูกละสามบาทนะครับผม ก็มีโอกาสได้ของดีๆเพียบนะครับผมโอเคแล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟฟาร์ม พี วี พี กันนะทุกคนก็แบบนี้มันยิงกันตายนะของตกนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่า ต้อง ดีๆนะเนี่ยมันก็จะ drop ของพวกนี้นะอันนี้คือ บอสตัวเล็กนะครับผมผีตัวเล็กก็จะ drop เหมือนบอส เอ็ม วี พี นะ เอ๊ะ drop เหมือนบอสขาวเออ drop เหมือนบอสขาวเซิร์ฟพรีเมียมนะครับผมผมพูดผิดขออภัยด้วย มาส่วนบอสใหญ่นี่ก็จะ drop ของไม่เหมือนพรีเมียมนะครับผม ของแท้หวานเจี๊ยบโมเยล นี่นะครับเนี่ยมาฟาร์มแล้วนี่เห็นไหมได้ดอลลาร์นะครับดอลลาร์สามารถเอาไปแลกเป็น จี ซี ได้นะครับทุกคน สำหรับคนที่อันนี้อย่าตกปลานะ นี่ ได้ร้อยอันเลยอ่ะโอ้โห motherfucker นี่นะเห็นปะ เซตได้ง่ายนะครับทุกคนกล่องก็ได้ง่าย ได้แปดสี่ไปละโคตรชิล หวานเจี๊ยบโมเยล เนี่ยได้ครบเซตละโคตรเท่โคตรตึง มัน drop ถึงเก้าสิบเลยนะครับต้องขยันนะแต่แบบนี้ของมันจะดีกว่านะครับผมของมันจะดีกว่าแบบ ฟาร์มยิงกันไม่ตายนะเอ้ยมันยิงกันตายแหละแต่ของไม่ตกเออฟาร์มนั้นอะ แต่ว่า บอสมันจะค่อนข้างน้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไป map ที่บอสจะเยอะแล้วก็ยิงตายของไม่ตกนะครับเป็นฟาร์ม no drop นั่นเองนะครับผมเจอกันครับผมโอเคแล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟฟาร์ม no drop นะครับผม มันยิงกันตายนะแต่ของไม่ตกเนี่ย บอสขาวก็จะ drop ประมาณนี้นะครับชิ้นส่วนเอาไป craft นะครับผม ก็ขยันก็ใครขยันก็โอกาสได้เยอะนะเพราะบอสแม่งโคตรเยอะเกิดเร็วมากเลยบอสเอ็มเนี่ยผมมาฟันบอสเอ็มเนี่ย บอสเอ็มก็ได้กล่องนะครับ เนี่ย เนี่ยกล่องดีด้วย เนี่ยดูเลยได้เซ็ตด้วย โอ้โหแต่มีดที่ผมใช้มันเป็นมีดแบบว่า damage แสนหนึ่งนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะทำไมฟันทีเดียวตาย เก็บดอลลงดอลลาร์ดีกว่าเพื่อไปแลก จี ซี นะครับผม ต้องขยันนะครับเพราะว่าทางแอดมินจะไม่แจกดอลลาร์ไม่แจก จี ซี ละต้องหาฟาร์มแล้วไปแลกเองนะทุกคน ต้องใช้ความพยายามกันนิดนึงนะครับผม มาครับเราก็มารีวิว เซตกัญชานะครับ นี่เป็นเซตห้าสิบนะครับผมก็ในประมาณนี้นะ ครบทุกอย่างแล้วยืนวัด แตก กูเกือบแตก วันนี้ทุกคนเผื่อมันกันมีดหรอมา นี่ไงตายชุดเดียว ไม่ต้องชักเร็วกว่านี้นะ แป๊บนึง มามา กูแตกไอ้เหี้ย แม่ทนายผมแตกกูแค้น กูแค้น เมื่อกี้ทนายผมแตกเลยทุกคน ผมแค้นว่ะ ขออยู่มุมนี้ว่ะมุมแบบมุมอร่อยอ่ะการเทคนิคการหนึ่งหนึ่งนะครับผมเราต้องตั้งเยื้องมานะครับตั้งเยื้องมาเงี้ยเวลาออกไปเราจะเห็นทั้งตัวกว่า เห็นปะ เนี่ยตั้งเยื้องเนี่ย เนี่ยเราได้เปรียบเว้ย เห็นปะนี่เป็นเทคนิคผมไปนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเทคนิคเทคนิคเทคนิคอะสมมติว่าตั้งอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยเราตั้งแอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้โผล่มาหน่อยหนึ่งเราเห็นเรายิงมันก่อนเว้ย เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเราตั้งเหมือนกันเนี่ยตั้งตั้งอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ย อุ้ย snipe ผมเล่นไม่ค่อยเป็นแบบนึงนะขออนุญาตนะ ว่าปั๊บปั๊บเฮ้ย เล่นไม่เป็นอ่ะ แม่ง snipe ผมแพ้ว่ะอันแน่อันแน่ มาแล้วโผล่นี่โผล่นี่นี่อ่ะยิงฟรีไง ยิงฟรีไง ยิงฟรีไง เออ เอ๊ะไปพันดีกว่าวะเป็นเราไปแก้ snipe พันดีกว่านะ อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ไอ้เหี้ยมีโคตรโคตรโหดมีดเนี่ยผมว่าผมจะตั้งใจเล่นละ แม่งถ้ากูตายนะกูจะเลิกเล่นบอส snipe ตลอดไปชีวิต เฮ้ยได้อยู่ มันสะบัดอะทุกคนมันสะบัดแบบว่ากูจะตายกูตายกูจะตายน้องชายมึงโหดเกินไปน้อง ผมเชิญพ่อค้ามาเล่นด้วยนะ โอ้ย คมอ่ะใครไหวอ่ะ มาดิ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 กูไม่ไหวละกูไม่ไหวละ ตายตายดิตายดิตายตายดิตาย โอเคแค่นี้นะครับทุกคน ซี ยู again นะครับ